ปาฏิหาริย์แห่งฟ้า พลังคำพูดทรงพลังดึงดูดเงิน Day nine บันทึกแห่งฟ้า ฉันคือมหาเศรษฐีที่เป็นมิตรกับเงิน ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนา ฉันคือมหาเศรษฐีที่มีความสุขที่สุดในโลก ฉันคือมหาเศรษฐีที่ยั่งยืน ฉันคือมหาเศรษฐีที่สร้างคุณค่าให้กับจักรวาลนี้ ฉันคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันคือมหาเศรษฐีที่รายล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดี ฉันคือมหาเศรษฐีที่หยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองตลอดเวลา ฉันคือมหาเศรษฐีที่เต็มไปด้วยองค์ความรู้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน ฉันคือมหาเศรษฐีที่มีจิตแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันคือมหาเศรษฐีที่เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา ฉันคือมหาเศรษฐีที่ได้รับพรอันเลิศสิ่งประเสริฐทั้งปวง ฉันคือมหาเศรษฐีที่เป็นนักเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันคือมหาเศรษฐีที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณงามความดี ฉันคือมหาเศรษฐีที่อนุญาตให้ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาสู่ชีวิตตลอดกาล ฉันคือมหาเศรษฐีที่เปิดรับสมบัติจักรพรรดิ สมบัติสวรรค์ สมบัติจากจักรวาลตลอดเวลา ฉันคือมหาเศรษฐีในทุกมิติ ฉันทรงคุณค่าและภูมิปัญญาอย่างไม่มีประมาณ ฉันคือมหาเศรษฐีอันเป็นที่รักของผู้คนและจักรวาลนี้ บันทึก ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Krujasmine แกรนด์มาสเตอร์ โซแฟมิลี่